บิน อี แอล เอ ไอ นะครับ ออกจากอิสราเอลในวันที่ สิบเก้า ก็คือวันนี้
ค่ะ
ตอนสองทุ่มถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับในวันที่ยี่สิบ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีค่ะ
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตทั้งแปดรายประกอบไปด้วยนะครับ
คุณพงศธรขุนศรีนะคะ คุณพิชิตนาจันทร์ คุณชัยรัตน์สานุสัน คุณอานันท์เพชรแก้ว คุณพงษ์พัฒน์สุชาติ คุณอนุชาโสภากุล คุณพงเทพ กุสรัม คุณธนกฤษปรากฏวงศ์นะคะ
ครับ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะติดต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อประสานรายละเอียดต่อไปด้วยนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งแปดรายนี้อย่างสุดซึ้งเลยนะครับคุณครอบครัว
ค่ะ
นายพงศธรขุนศรีนายพิชิตนาจันนายชัยรัตน์สานุสันนายอานันท์เพชรแก้วนายพงษ์พัฒน์สุชาตินายอนุชาโสภากุลนายพงเทพกุสรัมและนายธนกฤษ
ของพี่น้องทั้งแปดท่าน
ปรากฏวงศ์ครับเสียใจจริงๆด้วย นะครับเสียใจครับ เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับทาง แรงงานที่อิสราเอล คุณประจักษ์ คุณประจักษ์เป็นชาว จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็คุยกับน้องเขาเขาบอกว่าเขาอยู่ตอนกลางของประเทศอิสราเอล
อืม
ยังอยู่ได้อยู่
ค่ะ
นะอยู่กับเพื่อนแรงงานคนไทยอยู่สามรายเลี้ยงปลาสวยงามอยู่นะครับก็ยังอยู่ได้อยู่ดียังทำงานได้นะครับค่าแรงเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะครับยังอยู่ได้ถามว่าเขายิงกันบ้างไหมบอกไม่ในพื้นที่นี่ไม่มีแต่ถามว่าได้ยินเสียงปืนไหมแกบอกว่าได้ยินเสียงปืนยิงกันทั้งวันทั้งคืนไหมบอกว่าช่วงแรกๆวันที่เจ็ดวันที่แปดยิงทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะบอกว่ายิงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยน้องคนนี้นะ
ประมาณ อ่า
น้องประจักษ์เนี่ย นะครับบอกยิงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มยิงกันตลอดเลยช่วงนั้นนะ
ค่ะ
พอเวลาอื่นก็ไม่มีเสียงปืนพวกเขาก็ยังอยู่กันได้ถามว่าอยากกลับบ้านไหม อออยู่ปลอดภัยไหมปลอดภัยอยากกลับบ้านไหมใจจริงบอกอยากกลับ
อืม
เอาแล้วทำไมเขาให้ลงชื่อทำไมไม่กลับนายกเร่งรัดให้ลงชื่ออยู่แกบอกว่ามีหนี้กลับไม่ได้
อ๋อเป็นห่วงเรื่องของหนี้สินค่ะ
เพิ่งไปได้ปีกว่า นะครับมีหนี้สินอยู่ก็ยังจะต้องอยู่ทำงานต่อไป ส่วนภรรยาอยู่เมืองไทยนี่ก็ภรรยาเขาก็ทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
ค่ะ
นะครอบครัวเขาอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับน้องเขาก็เล่าให้ฟัง ถามว่าระหว่างที่จะกลับบ้าน กับ ถ้ามีงานให้ทำและอยู่ในที่พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยคิดว่าแรงงานไทย เจ็ดแปดพัน คนที่เข้าชื่อ แปดพันหนึ่งร้อย กว่าคนแล้วเนี่ยนะที่จะกลับประเทศเนี่ยนะ คนเหล่านี้คิดว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะกลับ
อือฮึ
น้องเขาพูดแทนเลยเขาเชื่อว่าถ้า
ว่า
มีงานใหม่มีนายจ้างใหม่และอยู่ในที่พื้นที่ที่ปลอดภัยแรงงานที่เข้าชื่อกันว่าจะกลับเนี่ยเชื่อว่าเขาจะไม่กลับ เพราะทุกคนต่างก็มีภาระอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
ภาระอยู่ที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างน้องเอรู้ไหม หนึ่งค่าตัวที่ต้องเสียมาค่าเครื่องบินค่าตรวจโรคค่าบริษัทจัดหางานส่งมานะ
เป็นต้นทุนที่เขาต้องทำ
อย่างน้องเขานี่มาเนี่ยแสนสอง
คือต้นทุนที่เขา
ต้นทุน
แบกเอาไว้
ซึ่งเขาเนี่ย
ต้องใช้ให้หมดก่อน
มีเงินส่วนตัว
ค่ะ
จ่ายมาแล้วก็มาได้แต่คนที่ต้องกู้เขามา
อ๋อ ก็ต้องไปกู้ยืมมาแสนสองต้องผ่อนชำระให้ครบก่อน
อ่า ต้องผ่อนชำระนะครับ
อันนี้แค่แค่เรื่องหนึ่งนะ
หรือนี่นี่นี่ก้อนแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก้อนที่สองครับพอเขาไปทำงานแล้วเนี่ยเขาส่งเงินกลับมาส่งเงินกลับมาคนที่บ้านภรรยาไปซื้อรถมาคันนึง
เอาผ่อนเลย
ยังผ่อนอยู่บางคนก็ไปปลูกบ้าน
เออ ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังปลูกไม่เสร็จก็ผ่อนอยู่
อืม
คือพอสามีกลับไปปั๊บเนี่ยกลับมาห้าปีบ้านเสร็จเรียบร้อย
อืมก็หวัง
อ่ายิ้มแย้มแจ่มใส
หวังใจว่าจะเป็นเช่นนั้น
อ่าทีนี้พอเขากลับมาก่อนปั๊บบ้านก็คานะรถก็ผ่อน
แต่มันเกิดเหตุ ดอกเบี้ยก็เดิน
นี่นี่ทำให้เขาคิดหนักเพราะฉะนั้นเขาก็สะท้อนให้ฟังว่า ตอนนี้เขาอยู่ในที่พื้นที่ปลอดภัยถามว่าใจอยากกลับไหมอยากกลับเพราะเห็นคนกลับเราก็อยากกลับพูดภาษาปากใต้บ้านผมว่ามันโหยหายอ่ะ
อ่าหอยฮะห้อยให้
โหยหายโหยหายคือมันใจหายอ่ะเพื่อนกลับเราก็เออเราก็อยากกลับด้วยเออใจมันวังแวงอ่ะ
อืม เขากลับกันหมดแล้วอ่ะเออ มันมันแป้วไปแล้ว
เออนั่นน่ะแป้ว
มันไม่เหลือใครแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันบุกมาถึงตรงนี้แล้วจะทำยังไง
อืม ใช่
นะคะ
นะครับก็ ก็ก็ถามน้องเขาบอกว่าถ้าระหว่างกลับกับอยู่เนี่ยเอาอะไรเขาบอกเขาก็อยากกลับแต่ถ้าอยู่แล้วปลอดภัยเขาก็อยากอยู่ต่อ
เขาก็อยากอยู่เพราะว่ามีภาระที่อยู่ที่บ้านอีกเยอะที่ที่รอค่าใช้จ่ายจะต้องเอาไปจุนเจือ
อืม ก็จริงๆถ้าฟังจากนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวานนี้ที่จีนและท่านเจอกับผู้นำหลายประเทศรวมถึงเลขาธิการองค์การสหประชาชาตินายกูเตเรสด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าก็คือก็คุยกันนะครับว่าสถานการณ์ในอิสราเอลเนี่ยยังไม่ดีขึ้น
อืม
ยังไปในทิศทางที่เลวร้ายอะครับ
เลวร้ายลง เลวร้ายลง
เลวร้ายลงอะนะยังยังยังไม่ดีขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อยังไม่ดีขึ้นเนี่ยคนที่อยู่ที่นั่นถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงในตอนนี้ว่ากันว่าเอาออกมาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
แล้ว ค่ะ
จากจุดเสี่ยงแต่ว่าพอมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยมันจะไปยังไงต่อเพราะขณะนี้เนี่ย สงครามการสู้รบเนี่ยมันจำกัดอยู่ที่อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่กาซา แต่หลังจากที่กาซาถูกถล่มโรงพยาบาล
นั่นแหละค่ะมี
และยังโยนกันอยู่
มีความคิดเห็นออกมาจากนานาประเทศนะคะรวมทั้งเรื่องของกลุ่มอาหรับเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ถนอม
คือตอนนี้โยนกันอยู่ระหว่างไอ้ไอ้โรงพยาบาลที่ระเบิดเนี่ยถูกยิงโดนระเบิดเนี่ยใครยิงใครยิงใครเอ๊ะใคร
อิสราเอล ค่ะ แล้วก็ตอบไม่ได้เพราะว่าทั้งคู่บอกว่าไม่ใช่ฝีมือของตนเอง
เธอฮามาสเธอยิง
ฉันไม่ได้ทำ
เธอ
ไม่ได้ทำ
เธอยิงเธอ
ฉันจะไปทำเพื่อนของฉันทำไม
เธอเป็นพวกฮามาสเธอเป็นคนยิงระเบิดของเธอพลุยพลาด
จะ ฉันจะทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำเพื่ออะไรไม่ผิดพลาดหรอก
ฉันไม่ได้ยิงฉันมีภาพถ่าย
อิสราเอลนั้น
นี่ให้โจไบเดนดูด้วยนี่ท่านโจท่านโจท่านมาที่พบเนทันยาฮูท่านดู
อ่าฮะ
นี่เรามีหลักฐาน
อือหือ
ว่าเราไม่ได้ยิงโน่น
ค่ะ อิสราเอลก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ยิงเหมือน
อิสราเอลเรายิง
อิสราเอลบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยิงเหมือนกันเราก็ไม่ได้ยิงเหมือนกันกลุ่มของท่านนั่นแหละยิงพลาดเป้าบ่อยๆครั้ง
เออ เอ
แล้วก็ไปลงที่ฉนวนกาซาอยู่บ่อยครั้งด้วย
อ ปัดกันไปปัดกันมาลงตรงกลางโรงพยาบาลเลย
นั่นน่ะสิแล้วมีผู้เสียชีวิตตั้งห้าร้อยรายเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิต ถ้าฟังจากฮามาสบอกว่าเจ็ดแปดร้อยนะคืออย่างนี้เวลาเราฟังสื่อสื่อตะวันตกเนี่ยบอกห้าร้อย
สื่อ รายงานห้าร้อย
สื่อตะวันออกเนี่ยนะสื่ออโลกตะวันตกนะเออไม่ใช่เด้โลกอาหรับนะ
ตะวันตกบอกห้าร้อยอาหรับบอกแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อย
อืม
เห็นไหม เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ทีนี้ปรากฏว่าจากจุดนี้มันเริ่มบานออกไปข้างนอก มันเกิดรัศมีนะครับเริ่มมีการชุมนุมประท้วงกันในหลายประเทศนะครับ
ค่ะ ในประเทศต่างๆ อิหร่านอย่างเงี้ยนะคะ
เอ
แล้วก็
อ
ไบเดนเนี่ยวันวันนี้ไหมที่เขาไปที่อิสราเอลแล้วอะค่ะ
กลับแล้วสิ
อ่าแล้วถ้าเขาจะไปที่
เขาไปแล้วก็ไปอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวาน
เขาไปอิสราเอลแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็จะเตรียมตัวจะไปพบกับทางปาเลสไตน์กับจอร์แดนแต่ว่าปฏิเสธแล้วยกเลิก
ก็จะไปจอร์แดน เขาเขาเขาไม่พบแล้วเขาไม่พบ
ถูกต้อง
เออจริงๆโจไบเดนบอกกันถามไปทำไมไปที่อิสราเอลไปเพื่อให้รู้ว่า อเมริกาเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนบอกท่านไม่ต้องไป
อืม
เขาก็รู้แล้ว
ถ้าคนศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะพอรู้นะคะพอเข้าใจประวัติศาสตร์อยู่
เออ นะครับ เพราะงั้นก็นี่ก็สถานการณ์สำหรับพี่น้องแรงงานไทยนะผมก็ อย่างนี้ครับผมก็ฝากเป็นข้อสังเกตนะก็ฟังฟังผมแต่อย่าเชื่อผมนะ ผมก็ search หาข้อมูลเช็คโลกออนไลน์คุยกับแรงงานไทยทางฝั่งโน้นเขาบอกว่าถ้าช่วยให้เขาไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วมีแรงงานมีนายจ้างจ้างใหม่ได้เขายังอยู่ต่อ
อืม
ไม่ต้องขนเขากลับ
ค่ะ
เพราะมันจะมีค่าใช้จ่ายผมว่าคนหนึ่งเนี่ยค่าเครื่องบินไปกลับที่ไปขนเนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่าต่อหัวนะไม่น้อยกว่า สามหมื่น นะ ต่อหัวนะถ้าแปด
อืม
แปด สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบล้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องใช้สำหรับการขนส่งคนกลับไปกลับมาเนี่ยนะ อันนี้แล้วก็นี่ขาเดียวด้วยนะ เอ่อและถ้าเขาอยู่ได้และอยู่ในที่ปลอดภัยก็ก็หางานให้เขากระทรวงแรงงานไปหางานเขาไหม สถานทูตเนี่ยประกาศเลยนายจ้างชาวอิสราเอลที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต้องการแรงงานไทยจำนวนเท่าไหร่กี่อัตรากี่คนเงินเดือนเท่าไหร่แจ้งมาเลยปั๊บและพอได้ตัวเลขตรงนั้นเสร็จปั๊บมาบอกกับแรงงานที่รอจะกลับบ้านนะ
พูดถึง ค่ะ
ใครจะอยู่ต่อไหม
อืม อือฮึ
เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่อันตรายนะอยู่พ้นโซนอันตรายนะใครจะอยู่ต่อยกมือขึ้น
ค่ะ
กรอกข้อมูล
ค่ะ
ให้นายจ้างมารับไปเลยแล้วไปอยู่ในที่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
ส่วนใครบอกว่าไม่แล้วผมเข็ดแล้วไม่เอาแล้วตอนนี้ใจเสียแล้ว
กลับดีกว่า ยังไงก็ไม่อยู่อยู่ไม่ไหว
ได้ยินเสียงกระมังหลวงล่วงหล่นนี่ก็ ผวาแล้วอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
กลับบ้าน
คือกองทัพอากาศเนี่ยเขาปฏิบัติการรับคนไทยจากเทลอาวีฟนะคะกลับมาประเทศไทยเนี่ยต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ก็จะมีเที่ยวบินของการการบินไทยเนี่ยไปรับมาเมื่อวานนี้แล้วด้วยนะคะเป็นเที่ยวบินแรกแล้วก็จะทำดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสิ้นสิ้นปีนี้
ตอนนี้เจ็ดกี่เที่ยวแล้วนะ
เจ็ดเที่ยวบินแล้วค่ะเจ็ดเที่ยวบินแล้ว
เจ็ดเที่ยวเป็นคนเท่าไหร่ครับ
เป็นอ๋อไอ้จำ
ที่มาแล้วเจ็ดเที่ยวประมาณสักเก้าร้อยกว่าคนเนี่ย
ใช่ค่ะแต่รวมรวมรวมกันนะคะประมาณ แรงงานไทยชุดที่เจ็ดเนี่ยสองร้อยหกสิบหกคนล่าสุดแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยขอขอเช็คอัปเดตที่
ครับ ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าคนเก้าร้อยกว่าคนแต่อันนี้ไม่นับไปนี้นะไม่นับคนที่ซื้อตั๋วมาเอง
ใช่ แล้วทีเนี้ย ใช่แยกต่างหากกันนะคะ
ครับก็รวมแล้วประมาณสักพันหนึ่งนะคิดว่าประมาณหนึ่งพันได้ละ
เขาจะมีสองส่วน ถูกต้องค่ะ ทีนี้การเดินทางปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศนะไม่ได้ไปเพื่อที่จะรับคนอย่างเดียวนะคะไปเนี่ยพร้อมกับกำลังพลด้วยรวมถึงบุคลากรจากกระทรวงการต่างประเทศผู้แทนจากกองทัพไทยเจ้าหน้าที่กระทรวงการเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเพื่อไปดำเนินเรื่องของเอกสารต่างๆช่วยเหลือประชาชนอำนวยความสะดวกด้านเอกสารรวมถึงรวบรวมแรงงานไทยให้เป็นไปด้วยความคล่องตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งนำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะข้าวสารอาหารแห้งที่รับบริจาคจากเอกชนเนี่ยนะคะไปให้กับพี่น้องที่อยู่ในเทลอาวีฟที่ยังไม่ได้เดินทางกลับมาด้วยนะคะก็ทำหลายๆส่วนพร้อมๆกันไปด้วยส่วนการบินไทยเองนะคะก็มี
อืม ครับ
จิตอาสาเรียกว่าเป็นลูกเรือและกัปตันเครื่องบินนะคะทำงานจิตอาสาตรงนี้เนี่ยไปรับกลับมาเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ครับนะนี่ก็สถานการณ์ที่อิสราเอลพี่น้องคนไทยเขาทำงานกันอยู่ที่นั่นก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะส่วนครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตก็ก็เห็นใจและก็เข้าใจ
ค่ะ
นะครับผมถามน้องแรงงานเขาก็บอกว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นมีทั้งคนที่เป็นแรงงานเถื่อน นะครับไม่มีวีซ่ากับมีวีซ่า
อืม ค่ะ
สัดส่วนที่เขาพูดเองนะเขาพูดเองประมาณการเขาเองนะคนหนึ่งบอกว่าแบบห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอคะ
เออครึ่งครึ่ง
ถูกกฎหมายครึ่งนึง
น้องอีกคนบอกว่าเจ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบถูกสามสิบไม่ถูก
อ่า ก็แสดงว่ามีอยู่เยอะเหมือนกันที่เป็นแรงงานเถื่อนนะทั้งแรงงานผิดกฎหมายนะคะ
ก็มีเยอะแสดงว่ามีเยอะ ครับ
ดังนั้นท่านโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าคนที่ประสงค์จะเดินทางกลับเหมือนที่ท่านนายกบอกว่าให้รีบตัดสินใจจะกลับหรือจะไม่กลับรีบตัดสินใจแล้วเราจะได้นำพาทุกท่านกลับสู่ประเทศไทยนะคะ ถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองนะคะเพื่อที่จะมาอออยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็จะหาแรงงานทำด้วยหางานให้ทำด้วยนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะเดินทางกลับเนี่ยสามารถที่จะเดินทางกลับได้ไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ขอให้เดินทางไปที่ที่เขามีการจุดพักนะคะจุดพักเพียงชั่วคราวนะคะในพื้นที่ของเทลอาวีฟค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็ทางกระทรวงแรงงานก็เตรียมงานถ้ากลับมาแล้วจะไปทำงานต่อต่างประเทศเนี่ยมีไต้หวัน ไต้หวันนี่มีการมีการก่อมีงานแรงงานก่อสร้างนะที่ต้องการนะ
ใช่
ที่โปรตุเกสนี่เป็นคนงาน
ด้านการเกษตร
เกษตร ซึ่งผมนี่แปลกใจมาก ไปดูตัวเลขของแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยประมาณกี่ประเทศรู้ไหม ประมาณร้อยสิบประเทศ
เยอะเหมือนกันเนาะ
ที่คนไทยไปทำงานอยู่ทั่วโลกอะนะ
ด้านไหนมากที่สุดคะทำงานด้านไหนมากที่สุด
เอ่อไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นด้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะก็คือว่าจำนวนประเทศประมาณร้อยสิบประเทศ
ได้ค่ะ
เอ่อเป็นคนก็ประมาณสักแสนแปดถึงสองแสนนะเอานี่เฉพาะตัวเลขของกระทรวงแรงงานที่น่าจะไปถูกต้องนะแต่นี้ไม่ถูกก็น่าจะเกินกว่านั้นนะครับแต่ว่าอ้างอิงตัวเลขที่ถูกต้องประมาณแสนแปดหมื่นคนนำรายได้เข้าประเทศไทยเนี่ยปีละสองแสนสองหมื่นล้าน
อืม ค่ะ ใช่ อ๋อที่พี่บอกว่าเป็นคนเป็นกลุ่มที่ทำรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเยอะมาก
เยอะเยอะ
สัดส่วน จี ดี พี สูงขึ้นเพราะว่าพี่ๆพวกนี้ด้วย
เออเขาก็นำเงินตราต่างเข้าต่างประเทศทีนี้พอไปดูประเทศเราเข้าไปที่ไหนกันบ้างแน่นอนในในเอเชียเนี่ยเขาไปดูไบ
อืม
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหมไปซาอุ
ค่ะ
ซาอุนี่ผมคุยรายงานบริษัทจัดส่งรายงานบอกว่าค่าจัดส่งในประมาณห้าหมื่นนะ
อืม
ไปอยู่สองปีซาอุนี่สองปีนะครับมันก็ไปห้าหมื่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับไปซาอุไปอิสราเอล นะครับแล้วก็ ก็ทางนี้ก็ไป เกาหลีใต้ไปไต้หวันเกาหลีใต้นี่ภาคการเกษตรเป็นหลักนะครับไต้หวันนี่ก็จะมีภาคแรงงาน
ค่ะ
ภาคแรงงานก็ไปใช้หนึ่งอยู่ในโรงงานทอผ้าอยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
อืม ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะแล้วก็ถ้าคนอายุมากขึ้นเกินสี่สิบเนี่ยก็ไปทำงานก่อสร้าง
โอ้ใช้แรงงาน
อ่าใช่ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นนี่ก็ไปทำงานพวกแพ็คของอาหารทะเล
อืม แพคเกจจิ้งทั้งหลาย
แพคเกจจิ้งทั้งหลายญี่ปุ่น
อ่าฮะ
แล้วก็ภาคการเกษตรส่วนหนึ่งนะอ่านี่คือญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปก็คือสวีเดน
กรีซสวีเดน
อ่าสวีเดนนี่ก็คือไปเก็บ
เก็บผลไม้
ผลไม้
ใช่เราได้ยินว่าไปเก็บผลไม้กัน
ออสเตรเลียนี่ก็เก็บผลไม้
ค่ะ
โปรตุเกสนะคือคือยุโรปแบบโปรตุเกสนี่เยอะผมก็แปลกใจให้ไปทำไมโปรตุเกส
อืม มีอะไรให้ทำคะเก็บผลไม้เหมือนกันเหรอคะ
นี่เพิ่งมารู้นี่ภาคการเกษตรเนี่ย
น่ะ
เป็นคนงานเกษตรอยู่ที่โปรตุเกส
เออน่าจะเป็นด้านการเก็บผลไม้เหมือนกัน
กรีซก็งานเกษตร
ปลูกพืชผักทั้งหลายไหมคะ
อ่านี่ตำแหน่งงานใหม่นะที่ถ้าไปแล้วไปเกาหลีนะก็มีงานปศุสัตว์
ไปทำงานด้านไหนปศุสัตว์กับการเกษตร
งานเกษตรอืม
แล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาไปนะคะ
ครับ
ใช้วีซ่า อี แปด ที่เราเคยโปรโมทไปแล้วเนาะ
อ่า
สำหรับคนที่กลับมาประเทศไทยแล้วไม่ประสงค์จะเดินทางกลับไปที่เทลอาวีฟอีกนะคะก็ทางกระทรวงแรงงานนั้นก็มีตำแหน่งงานว่างรองรับอยู่ทั่วประเทศกว่า หกหมื่นสามพัน อัตรานะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจจะสมัครงานเข้าไปได้ที่ Mobile Application ไทยมีงานทำ พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าไทยมีงานทำนะคะ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ ดอท โด อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ในนั้นก็จะมีตำแหน่งงานว่างอยู่มากมายรวมถึงท่านที่ต้องการทำงานที่บ้านล่ะทำได้ไหมนะคะทำได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเขาจะมีกองทุนเงินนะคะที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงด้วยเป็นงานอิสระต่างๆรับไปทำงานที่บ้านได้
ครับ ครับ
มีแหล่งเงินทุนแนะนำที่ถูกกฎหมายด้วยค่ะ
ครับอืม